เชอะเชอะ เชอะ มันเขาเคี่ยพักเบิ่ละบ่ ผักก็บ่เป็นตาเอา โอ้ผักบ่งาม มาพรใหม่หดบ่หดพระอีตู่ให้ซ้ำ หอมป้อมปลูกบ่ขึ้น มืออึมครึมอยู่ กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบพอกันอีกแล้วก็สองสาวจิวบ้านนาเด้อพี่น้องมื้อนี้สาวจิว หลังจากห่างหายไปนานพี่น้องบ่ได้เขาหัวเขาสวน เขาอยู่แบบเขาแวะวัดแต่ว่าสาวจิวบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ลงพักบัวแล้วพี่น้องแต่ว่าสาวจิวสิมาเสียหญ้าซะก่อน หญ้าแถวขอบบริเวณนี้โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย หลายโพดโพ หญ้าขยะแท้ๆปลูกหอมป้อมบ่ขึ้นพี่น้องสร้างเป็น บ้านเธอได้เถื่ออะไรก็ยังบ่ได้หอมป้อมนะเห็นได้จังสิได้หอมป้อม จกบ่เขา จกใหญ่ใช่วะ จกบ่เขา จกเนาะ ไปหาจกก่อนพี่น้อง หาจกหาเสียมก็ได้บ่ข่าวอันนี้นะ บ่ข่าวก็ได้กระเดีย ชัว ชัว บ่งามผักสังก็บ่งามพี่น้องป้องปาย นี่นะอันนี้ก็บ่งาม เนี่ย น้องไทก้ารับมื้อนี้บ่ได้เข้าไปเอาน้องนาเบีย พ่อเพิ่นเอาก็เลยบ่ได้เข้าเมื่อ ก็เลยได้โอกาสเข้าสวนผัก พี่น้องป้องปายเอ้ยเพื่อสิหาโอกาสเข้าสวนผักได้บ่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง จังหวัดสาวจิ๋วบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะพี่น้องเอ้ยเอาเด็กน้อย เอาลูกเอาหลานเอาเบิดมือเว้น ก็เลยบ่ได้ถ่ายค่อยถ่ายคลิปนะพี่น้องค่ะ แต่มื้อนี้น้องไทก้ารับแล้วก็เลยถือโอกาสเข้ามาน้อยหนึง ว่านผักพริกมักพริกก็บ่ออกซ้ำนี่ สิได้ไปซื้อมาปลูกคือเก่า หญ้าหลายแห้งพี่น้อง นี่แดดออกมาแล้วโอ้ยผู้ขานั่นกวนหมักม่วง แต่แต่มือกวนหมักม่วงพี่น้องปองปาย บ่มีอันนั้นเลยบ่มีแดดจักตี้ อาติงโต บัดเพิ่นได้ออกแดดพี่น้องเอ้ย แดดจ้าขนาดเลย อันนี้ก็ปลูกอันนั้นก็จะมันบ่งาม เอาหอมเปรย์ได้อันนี้นะ บ่งามก็บ่งามแต่ได้ ผักหอมก็บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ย ลงตลาดก็เอาลงซื่อๆ นี่จะปลูกพอได้กิน ปลูกกะบ่พอสิได้ขาย มันถือราคาถือพี่น้องหาพันเต็มทงสิบบาทนะ สิบบาทเต็มทงก็บ่มีคนซื้อ ยังยังราคาถืออยู่พี่น้องเอ้ย นี่นะพรใหม่ลงผักบัว หอมป้อมนะบ่ได้อ้าวไก่เขามาเคลียร์ละเชอะ เฮ้ยเนาะไก่ก็ได้ อันน่ะหอมป้อมนะพี่น้องแดงขี้รีดอยู่ ปลูกหอมป้อมบ่ได้แต่หอมบัวได้อยู่นี่ น่ะผักบัว งามอยู่ บ่มีหอลมพี่น้องเอ้าเอ้า พี่น้อง อบเอาเด้อพี่น้องค่ะ อบเอาแห้งอย่างแรงเลย นะคะ บรรยากาศพี่น้องแบบอบเอาห่อนรีพี่น้องเอ้ย อย่าน้องไทกาตื่นกันปะนานตอนนี้นะ ป้าผักกาดก็สมงามแถพี่น้องปองปาย นี่พี่น้องเบิ่งผักกาดสจิ๋วแล้วก็เบี้ยผักเขาะผักขมนี่ก็เกิดเต็มอยู่พี่น้องปองปาย ผักขมก็เกิดเต็มอยู่นี่ผักขมมีแต่ผักขมธรรมชาติ ผักขมเกิดเองพี่น้องงามงาม ตัวอยู่ผักกาดเจ้าจิ้วบลกดอกเนี่ยที่โลกผักกาดอยู่ ผักขมพี่น้องเอ้ย อยากได้มาเอาเด้อไปอยากแกงอยากอ่อมพี่น้องขมงามงาม ผักขมธรรมชาติ เกิดเองพี่น้องเต็มเลยมีแต่ผักขมเต็มไปเลยแถวนี้ค่ะ งามแห้งเบี้ยผักขมนะเกิดแบบมันเกิดเองค่ะนะพี่น้องเจ้าจิ้วกับบริปลูกดอกคือซีเมนต์แบบต้นเก่ามันนะนะพี่น้องแล้วในมันหล่นลงไปแล้วมันก็เกิดขึ้นมาพี่น้องปองไป ที่มือไหนให้แม่ยายน้าเขามาเก็บเอา ผักขมอยากได้มาเอาเด้อใครมีอ่อมมีแนวอ่อมแนวยังค่ะนะพี่น้องเจ้าจิ้วบริขายเด้อค่ะมาเก็บเอาฟรี ผักขมนะพี่น้องมาเก็บเอาฟรีเลยบริขายนะคะพี่น้องพอมันมันลายนี่พอเจ้าจิ้วบริลกถิ่นเด้เสียดายบัดใครมีแนวอ่อมแนวยังค่ะนะก็มาเก็บเอาเด้อค่ะ บริขายเด้อจ้ะมาเก็บเอาโลด ให้ฟรีๆให้ละล่ะ ผักกาดก็งามงามพี่น้องปองไป บัดผักบัดผักหอมป้อมผัดปลูกบุขึ้นนะพี่น้องบัดผักกาดภาษามางามกับเรากระเดียแท้หอมป้อมเฮ็ดได้ก็ปลูกบุขึ้น ใครมีวิธีคอมเมนต์บอกเลยเด้อพี่น้องค่ะ ใครมีวิธีปลูก หอมป้อมนะคะผักหอมป้อมก็คือผักอันนะ คนไทยเอิ้นผักหยังพี่น้องหอมป้อม ผักชีบ่ผักชีเนาะนั่นแหละใครมีวิธีนะคอมเมนต์บอกแน่นะคะพี่น้องคะว่าเฮ็ดจังใดวิธีปลูกจังใดเนาะจังสิขึ้นปกติหันเฮาปลูกยามมานะยามแล้งนะพี่น้องปลูกยามแล้งแล้วอู้ยามแห้งกินน้ำบ่ทัน แบบข้าวเดียวนะซัดขึ้นอาทิตย์หนึ่งคือแบบกินน้ำบ่ทันขายกับบ่ทันเพราะว่ามันหลายแต่ว่าฤดูนี้นะพี่น้อง ว่าเฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นเฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นแช่ก่อนอบก่อนก็บ่ขึ้นพี่น้องคะใครมีวิธีคอมเมนต์บอกจิ๋วด้วยนะคะ ใครมีวิธีว่าเฮ็ดจังไดก่อนแหละเออคอมเมนต์บอกนี่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อ้าไห้นี่นะงาม จะงามจังดอก โอ้ยลูกหญ้าออกพักกะสิบ่นี่นะพี่น้องพี่น้องจะจิ้วใส่ให้เบิ่งใกล้ๆผักขมนี่คืองามแฮง งามแฮงนี่นี่ นี่เบิ่งผักขมนี่พี่น้องนี่นี่สังเกตผักขมผักขมมาเลยนี่ นี่พี่น้องเบิ่งซอยกันนี่นี่ผักขมนี่ นี่อันนี้เป็นผักขมเบิดนะพี่น้องคะนี่ นี่ น่ะนี่มีแต่ผักขมแหละพี่น้องอันนี้โอ้ย งามมะลิอร่อย นี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะพี่น้องผักขมพอยากได้มาเอาเด้อพอยากได้พี่น้องสจิวให้ฟรีฟรีเลยนะคะพี่น้องคะนี่ผักขมงามๆเลยพี่น้องพอยากได้มาเอาเด้อมาเก็บเอาเองโลดสจิวบนเก็บให้นะคะ ผักขมน่ะงามแห้งคือแบบว่าพอยากได้ใส่อ้อมหรือใส่แกงนะคะแนะนำมาเอาโลดเด้อพี่น้องเพราะว่าถ้าเป็นสจิวอันเก็บผักกาดแล้วเบิดนี่ เก็บผักกาดนี่ออกเบิดนี่ก็คือสจิวก็คือสิได้โละน้ำใหม่แล้วก็สิได้คูดใหม่แล้วก็สิได้ลกถิ่มนะคะคมนะคะถ้าใครอยากได้มาเอาเด้อค่ะถ้าไปเห็นในคลิปสจิวนะคะก็ตามมาเด้ออยู่ที่บ้านคันธาจารย์เมืองไซภูทองอยู่นาสจิวไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็โทรหาโลดเด้อ เก้าเจ็ดสามสามแปดเก้าหกแปดนะจ๊ะนะจ๊ะมาเอาฟรีนะจ๊ะผักขมได้โดยเฉพาะผักขมนะคะแต่ว่าถ้าอยากได้ผักบัวหอมป้อมเนี่ยก็ก็คือมีเด้อหอมเสริมก็มีอยู่ในสวนสจิวเลยนะจ๊ะ นี่ก็มีผักอีต่ออีตู่นี่มีครบเบิดนะถ้าอยากได้มาเอา นะจ๊ะแต่ว่าผักขมนี่ให้ฟรีนะคะผักกาดก็มีพี่น้องผักกาดกินกับป่นกับแจ่วแซ่บๆนี่ นี่ผักกาดพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วกับมาเอาโลดถ้าอยากได้นะคะ นะจ๊ะพญาซีเด้มากินผักพญาซีเอ้ยมาลกเอามาเอาเด้อผักอยากได้สจิวเอาให้ บ่ได้ขายดอกขายแต่ผักบัวกับพวกหอมปอมหอมหยังนั่นล่ะผักกาดก็มีนี่ผักกาดให้ ให้ฟรีโลดผักกาดแล้วก็พวกอันนะผักขอบผักขมนะ แม่นสามารถมาเอาโลดเด้อคันมีแนวกินกับป่นกับแจ่วนะพญาซีละมักเห็นพญาซีละมักผักนะพี่น้อง แล้วสุปนีมาลกเอาเด้อค่ะผักกาดนี่งามเลยจะเอาไปก็จะเอาไปกินกับหยังบ่มีป่นมีแจ่วนะพี่น้องค่ะ บ่มีป่นกินกับป่นกบป่นปลาเนาะป่นปลาดุกแรงพี่น้อง อากาศก็แบบเริ่มอบเริ่มอ้าวพี่น้องอากาศครึ้มซึมลึมสลึมนะคะแล้วก็สจิวกับมะม่วงกวนไว้ก็คือแบบบริตากนะเพราะว่ามันมันบ่มีแดดพี่น้องค่ะสจิวสิได้ขึ้นเมื่อเลยเด้อค่ะพี่น้องสิเมื่อหาน้องไทกาแล้วนะจ๊ะสำหรับโลกหนาก็ยังบ่แล้วเด้อค่ะยังบ่แล้วเทื่อนะยังลายอยู่พี่น้องเนี่ยก็ได้โอเคละพี่น้องสำหรับมาเฮานี้เนาะสจิวก็ขอจบคลิปไว้สนิทสก่อนเด้อขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสจิวบานาเด้อจ้าสุดท้ายก็ฝากให้เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสจิวบานาเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สจิวทำคลิปต่อไปนะจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะบ๊ายบายเด้อจ้า